ดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะ พี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไง <laughs> เสียงพากย์แบบ <laughs> อารมณ์โกะมากเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part ที่2เลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราตื่นแล้วนะผมหลังจากที่เรานอนดูโฆษณามานะครับ ภารกิจไปเอาขวดจากตู้อ๋อตอนนี้น้องตื่นแล้วใช่ไหม ขวดนมเฮ้ย ใครปิดประตูเดี๋ยวแล้วนมหายครับผู้ชม ใคร อันเนี้ยผีหลอกอันนี้ใช่เลยใช่เลย ขโมยแบบต่อหน้าต่อตา อยู่ไหนวะเนี่ย มันจะเอาไปซ่อนอะไรไวขนาดนั้นนะคุณผู้ชม อยู่ในนี้แน่เลยเอาเก็บแมวก่อนแล้วกัน เราได้4ตัวแล้วนะครับ ออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะโยนแก้วทิ้งนี่แน่ไม่ออกมาใช่ไหม ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครเอานมฉันไป เมื่อกี้ก็ไปเห็นอยู่ มันหลอกผมคุณผู้ชมโอ้โหเราล็อกห้องด้วย สวยแล้ว อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีครับคุณผู้ชม ถังขยะ ไม่มีเอาไว้ดูดเก็บขยะได้นะถังขยะแบบระบบ automatic ไม่มีอ่ะ มีอะไรเปิดได้บ้างเนี่ยไข่ เอามาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโยนไข่แตกนี่เนี่ย โยนทำลายข้าวของเลยโวยวายเลยนะโวยวายเลยนะ มันเอาไปซ่อนไหนห้องก็มีอยู่แค่นี้อ่ะคุณผู้ชมไอเด็กจะด่าน้องก็ไม่ได้มันไม่รู้ว่ามันเป็นผีหรือว่าอะไรมาแกล้งเราเนี่ย ไหนลองดูข้างล่าง ชึบว้าเจอแล้ว easy easy bro easy bro ง่ายเหลือเกินโยนทิ้งก่อน ปิด โอเคเจอแล้วครับน้อง พอเจอปุ๊บเปิดประตูได้ปั๊บ ทำไมไม่มาหาเองมาน้องฮะ เอาไป กินปุ๊บขี้ปั๊บนี่ตามสเต็ปมานี่เลยมา ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมอีกแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเปลี่ยนนี่ เอาไปไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผ้าอ้อมเอาเข้าไป เข้ายังไงวะ เดี๋ยวปิดได้เลย ทีนี้ก็แค่รอให้น้องสุกโอ๊ย จะไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวน้อง เอาหายไปไหนวะเฮ้ยน้องหาย เฮ้ยจนบินไปไหนแล้วนะ เฮ้ยคุณผู้ชมน้องหายว่ะ เอาแล้ว เป็นไงโอ้ดูหน้าน้องอยากเล่นเหรออยากเล่นอีกรอบเหรอได้ สี่ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวผมชอบ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม <laughs> คนอื่นเล่นเนี่ยเอ้า อุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม โอ้โหตอนระเบิดไม่เจ็บทีอย่างนี้แล้วมาร้อง <laughs> กินไข่กินไข่เพิ่มโปรตีนนี่เนี่ยกินไข่ เป็นไง ไม่อร่อยเหรอไม่อร่อยเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนก็ได้ ไม่อร่อยเดี๋ยว แต่ไอตอนระเบิดนี่หัวเราะไอตอนระเบิดหัวเราะชอบใจ ไอตอนหัวแตกเอ้ย what เออ เดี๋ยว จะไปไหน ผ้าอ้อมมีชีวิตครับคุณผู้ชม นี่มันโลกดิสนีย์หรือเปล่า ปิดประตูไว้มันก็ออกไม่ได้แล้ว มันกระโดดเป็นลิงเลย อ่ะแล้วเปิดประตูเองได้ด้วย จะเก่งเกินไปเลยนะ จะเก่งเกินไปเลยนะ มานี่ มานี่จะได้ดี จนมุมมาสิ จนมุมมาสิ แล้วจะ โอ้โห มันลอดแข้งลอดขา มันลอดแข้งลอดขา จะอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม ได้ ไอ้จึ๊บ อ้าว หนีอย่างไววิ่งชนกำแพงเองซะงั้น มานี่เลยวะ เพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ให้วิ่งตามมาเพื่ออะไร ให้จับดีๆก็ไม่ต้องมามึนหัวแบบนี้ละ น้องอยู่ไหนในที่นี้ มาแล้วจ้าเฮ้ย แล้วถ้าเราใส่ผ้าอ้อมมีชีวิตแบบนี้ให้น้องแล้ว <laughs> ไอ้ผ้าอ้อมมันโดนอึไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะน้อง พี่ขอเก็บแมวก่อน ทิ้งน้องเพื่อเก็บแมว จึ๊บ ไป พาน้องไปนอนเหรอ ล้างตูดก่อนไหมอะ ตูดยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ล้างตูดก่อน เออน่ะ เสร็จละ ไป คนอะไรเปลี่ยนแต่ผ้าอ้อมไม่ล้างตูดได้จะ อ้าว แล้วทำไมตัดฉากอย่างนี้เลยอะ อะไรเนี่ย เมื่อกี้ลืมผมฝันเหรอ หรือยังไง เมื่อกี้เป็นฝันเราเหรอทุกคน แล้วน้องลงมาเองเหรอ หรืออะไรงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยหลุดมือ โทษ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  มานอน มานอน เดี๋ยวเราจะเป็นพี่เลี้ยงที่แสนดีนะครับคุณผู้ชม หยิบหนังสือนิทานแล้วเอาอีกแล้วเหรอ ฟังนิทานอีกแล้วเหรอ ได้ได้ได้ พี่เลี้ยงที่แสนดีต้องทำให้ทุกอย่าง <coughs> เจ้าชายกับกระต่ายน้อย เมื่อเจ้า กระต่ายมาเยี่ยม
When the rabbit came to visit,
เจ้าชาย เอ่ย
the prince said, "Time to play."
ได้เวลาเล่นแล้ว
But his big red eyes, they scared her,
แต่ในดวงตาสี แดงคู่นั้น
and she didn't want to stay.
ทำให้เธอกลัว และเธอไม่อยากอยู่ที่ นี่
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
พุ่ง ไปยังทางออก เจ้ากระต่ายน้อย กระโดด
Prince ran right behind her
เจ้าชายวิ่งตามเธอ
and screamed, she must be stopped.
ไป และกรีดร้อง หยุดเธอ นาเขาจะไอ้เหี้ย ไอเด็กเวรตกใจหมด เดี๋ยว จะฟังไหมเนี่ย โอ้โห ตั้งใจ โอ้แล้วมาปัดถูกจังหวะกำลังอิน เดี๋ยวนะ ตุ๊กตาที่ถูกต้องกระต่ายดิ เมื่อกี้ฟังเรื่องกระต่ายก็ต้องหยิบกระต่ายใช่ไหม น่าจะใช่แหละ easy โทษทีว่ะน้อง นี่มันคืนที่2ของพี่แล้ว พี่รู้งานพี่แล้วน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงปิดห้องก่อน เดี๋ยวจะหลอนนะครับ เมื่อกี้อาจจะลืมปิดห้องแล้ววิญญาณมันเข้ามากวนเราหรือเปล่าวะ <coughs> ต่อเลย เขาไล่ตามผ่านทางเดินมืดๆ
Through dark corridors he chased her.
โดดโดดโดด
Hop, hop, hop. A relentless, futile flight.
การหลบ หนีที่ไร้ประโยชน์
Hop,
โดดโดด
hop.
โดด วนไปรอบๆพระราชวังเข้าและออก
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
ไปจากสายตา โดดโดด
Hop,
โดด
hop.
เจ้าชายจับเธอไม่ได้
The prince, he couldn't catch her,
จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธ
his arms filled with wrath.
แค้น เจ้ากระต่ายแอบ
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
ออกไปทาง ประตู และ หายไปตามทางเดิน
The prince cried out,
เจ้าชายตะโกน
I need new friends, more, now, another.
ข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีกเดี๋ยวนี้ อีกคน นึง
I'll bring you some,
ข้าจะมา หาอีกไม่ต้องกังวล
don't worry now, replied his loving,
<laughs> แม่ผู้รักและห่วงใยตอบเขาไป
caring mother.
จบครับคุณผู้ชม นี่มันเจ้าชายสาย dark ของแท้เลยนี่หว่า หรือว่าจริง ๆ แล้วไอเด็กนรกคนนี้มันจะเป็นเจ้าชายกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ใช่โฆษณาใช่แน่นอน เกมฟรีก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยถือว่าโฆษณาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างไม่บ่อยเท่าไหร่นะ ค่อนข้างน้อยนะครับผม ไปภารกิจต่อไปแค่ไปนั่งหลับที่โซฟาเหมือนเดิมนะครับ easy ละอุ้ยหูแมวใครอะใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ด้วย เฮ้ย เสียงอะไร ใครมา ใครมาที่ประตูส่องไม่ได้ด้วย เปิดเลยแล้วกันนะว่าไม่มีคนนะมีแต่ของ ไปไวมากเลย เมื่อกี้ยังตะดึงตะดึงอยู่เลยเนี่ย แล้วไม่ได้สั่งด้วยนะไอเนี่ย ใครสั่งมาวะ น้องสั่งเหรอ น้องอยากกินอะไรแบบนี้เหรอ เดินยังเดินไม่ได้เลยน้องสั่งของเป็นแล้วนะครับคุณผู้ชม เออ ก็อย่างว่านะ เด็กสมัยนี้นี่เล่นเทคโนโลยีไวนะครับ <laughs> ไปครับคุณผู้ชมได้เวลาพักแล้ว นอนฝันถึงโฆษณากันต่อดีกว่า อ๋อยัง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 อุ้ยไม่มีโฆษณาได้ไงวะเนี่ยอ๋อถามปุ๊บมาปั๊บเลย คืนที่3แล้วคุณผู้ชม ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องจะโชว์ความฝันให้ดู เอาเลยครับคุณผู้ชม คืนที่3ของเราดิ <laughs> น้องจะโชว์ความฝันด้วย ขอแบบที่ไม่มี jump scare ก็พอนะ เดี๋ยวจะตกใจสะดุ้งเอาเนี่ยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้ต่อกัน part หน้านะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again to next time ครับ อย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผม จุ๊บจุ๊บ
Yes, I out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my Beamer, in my Beamer, yeah. Choice. If you want one, then you coming with a paper. I ain't texting shorty back, see you later. Yeah, you catch me on that gas, I'm a racer, I'm a racer.